ฮะ
Mummy, did you go this way last time?
มืดก็มืด ค่ำเร็วเด้
We've got three jackets. Mama,
ฮะ
can you see me?
อะไร ไปเดิน ป่าเขาลำเนา ไปอีหล่าย่าง ค่อยๆย่าง บ่ได้บอกหมาได้บอกตัวเอง โอ้ย มาเด้อพี่น้องพามาเที่ยวในป่า เบิดหม่องไปแล้ว <laughs> มาย่างป่าเด้อจ้า
No, that one's more smaller. That's the one I went on last time.
โอ้ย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 ขี้ตมเด้อจ้าเบิ่งพะนางขี้ตมพุ่นอีหล่าไปเพิ่นอันนี้ลงไปเพิ่นคนละทิศคนละทางอยู่ไป ลุกไปดูเดินช้าๆลูก ลูลูคนสิเงียบแน่มื้อนี้เพราะว่ารักบี้เล่นเขาเบิ่งรักบี้กันเบิดเด้อจ้า คนก็เลยเงียบ ก็เลยพากันมาไอ้ย่างพาอีหล่ามาย่างป่า ไปสั่นนะก็สิเบิ่งโทรทัศน์จักเสียเบิดเห็ดคงบ่ออกเนาะช่วงนี้น่ะ มันหนาวโพดเด้อจ้าหนาวแล้วก็เปียกให้ มันเปียกเยอะกว่า มันเปียกหลายกว่าอัน โอ๊ยไม่เหี่ยวตัดหญ้ากันมาก็ได้โอ๊ยเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้าป่าเขาลำพุ่นน่ะแดดออกมาอยู่ <laughs> แสงแดด ออกมาน้อยหนึ่งโอ้โอ้โอ้ยลิงโอ้ย <laughs> มักหลายอันสกปรกเพิ่นเนี่ย เอ้าเอ้าโอ้ยล้มใส่ขี้ตมซะเนาะตกใส่ขี้ตมก็ได้เอ้า <laughs> One, two, three, go! <laughs>
Oh yeah.
เอ้ามันเฮ็ดอีหยังเอ้าเอ้า
Ready, set,
เอา
not go.
บางคนสิตกใส่ขี้ตมเอาเลย
Ready, set, go.
ขี้เต็มโอ๊ย
Yeah. Ah, my foot's stuck. <laughs>
เอาดีๆ โอ้ย
Whoa.
โอ้ โอ้ โอ้
Ba, ba, da, ba.
Yeah.
I'm gonna show you magic.
Sugar, put your hand through. Margaret.
I'm here.
<laughs>
And now
Sugar, Margaret, come here, look. Come the other way.
<laughs> Bye.
เบิ่งต้นไม้
I wanna look for swing.
ร่ม กันฝนได้เด้นี่ กดหลบฝนได้เด้นี่ เข้าไปหลบฝน เบิ่งเนาะ ต้นไม้หลบฝนนะคะ ก่อน เข้าไปมันก็สิซอดทางนั้น โอ้ย มาเฮ็ดอีหยังในนี่กันเนาะ นี่เนาะ วัยรุ่นสรุ่นนี่นะ ยามซัมเมอร์นี่นะ คุณเด้ <laughs> พาดูรอบๆ ต้นไม้ใหญ่ มันมืดแล้วนะจ้า มันยังกำลังยามหนาวอยู่ มันค่ำเร็ว เดี๋ยวซัมเมอร์ค่อยพามาอัปเดต มาอัปเดตอีกเทื่อนึงตอนซัมเมอร์เด้อจ้า ตอนนี้มันมืดเร็ว ก็เอาบรรยากาศที่มันบ่มีต้นไม้เด้อจ้า มาให้เบิ่งพู้นนะ ตอนมีใบไม้ บ่แม่นมีต้น บ่มีต้นไม้ ตอนบ่มีใบไม้ เบิ่งใบไม้ใบเบิด เพราะว่ามันหนาวอยู่ ไปแล้วจ้า พามาชมป่า ป่าคักป่าแน่ โอ้ย มักแฮงหลาย เธอระวังล้มไป <laughs> สตั๊กว่าซั่น
I can't.
พุ่น เพิ่นว่าสตั๊ก โอ้ย ไปถมใส่เจ้าของแล้วก็ว่าสตั๊ก เอาขึ้นดีๆ เดี๋ยวมันโดนมามี เอา หนู เอาดีๆ <coughs> มักดี มักขาดอันสกปรกขี้ตมเนี่ย เป็นคนที่มักจังซี่ ลูกสาวข่อยนะ ฮะ มาลูก นั่นนั่นนั่นไม่จับ ไอ้ มันไม่มีน้ำล้างค่ะ
I just touched it.
No water in here. ว้ายเป็นตาพาไปปล่อยน้ำอยู่ตัวเอ้ยอุ้
<laughs>
ยย่างซื่อๆบ่เป็นเด้ยิ่งเห็นขี้ตมยิ่งดีใจป๊าดข่อยบ่หลงทางดอกเด้อจ้า ผู้นำหนาเบิ่งสีเสื้อเพิ่นมาเฮ้ยสีเสื้อ สีเสื้อแบบไม่หลงป่านะคะ ใส่แบบนี้ดีมาก สะท้อนมากเลย
I'm thirsty.
กินน้ำวะลูก รอลูกหน่อยป๊าป๊ามิลาหิวน้ำ
Hi, sweet.
<laughs> เห็นแต่สีเสื้อ
Come into from Cardiff.
<laughs> โอ้
Cardiff Mountain. Philly Mountain. Cardiff.
<laughs> เห็นแต่สีเสื้อเด้อจ้า ผู้ใดเบิ่งกับหมา หมาแล้วบ่เห็น เห็นแต่คน